สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก และทางช่อง YouTube TP คนรักดี วันนี้ก็เช่นเคยจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงนะครับ วันนี้เราจะมากันที่จังหวัดอุดรธานีกับบ้านสวยทรงสเปน หลังคาทรงจั่ว ใกล้ตลาดติดถนนสายหลัก เนื้อที่ตามเอกสารสองงานพอดีนะครับ เป็นเอกสารรับรองการทำประโยชน์ ครุฑเขียว นสสามก ด้านหน้าติดถนนลาดยาง เป็นทางหลวงรพชนะครับ สายบ้านทอน ทุ่งตันเลียน เส้น สองสองหกสาม ถนนสายนี้เป็นถนนสายหลักที่วิ่งออกจากตัวจังหวัดอุดรธานี ไปอำเภอสุวรรณคูหานะครับ อยู่ใกล้แหล่งชุมชนหมู่บ้าน ร้านค้า ตลาดนัด ตลาดสด แหล่งของกินของใช้ อยู่ใกล้สามแยกเพียง ร้อยเมตร สามแยกตรงนี้จะวิ่งไปที่โรงเรียนมัธยมศึกษา ม.ต้นถึงม.ปลายเพียง ห้าร้อย เมตร อยู่ใกล้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเพียง ร้อย เมตร ถนนลาดยางเส้นนี้เป็นถนนลาดยางสายหลักนะครับ สายบ้านทอนทุ่งตาลเลียนเส้น สองสองหกสาม ถนนสายนี้เป็นถนนสายหลัก ที่วิ่งออกจากตัวอุดรธานีไปอำเภอสุวรรณคูหาไป จังหวัดเลยได้นะครับ สมัยก่อนถนนเส้นนี้เป็นถนนสายหลักสายอุดรสุวรรณคูหา ต่อมาได้มีการจัดตั้งจังหวัดขึ้นมาใหม่ เป็นจังหวัดหนองบัวลำพู เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ถนนสายนี้เลยเปลี่ยนเป็นถนนสายบ้านทอนทุ่งตันเลียน ด้านหน้ายาวขนานตามถนนประมาณ สามสิบแปด เมตรนะครับ ด้านข้างความยาวประมาณ สามสิบเก้า เมตร ด้านหน้าของแปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ ตำแหน่งพิกัดที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี ความสูงของพื้นดินอยู่เหนือระดับน้ำทะเล สองร้อยยี่สิบเก้า เมตร ถ้าหากเราเดินทางมาจากตัวจังหวัดอุดรธานีมาบ้านก็ประมาณ สามสิบหก กิโลเมตรนะครับ อยู่ใกล้ตัวอำเภอกุดจับเพียง หกจุดสอง กิโลเมตร ถ้าหากเราจะเดินทางจากบ้านไปที่อำเภอบ้านดุง ไปกราบไหว้ขอพรขอโชคลาภกับปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมานาคราชที่คำชะโนด ก็เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรนะครับ ถ้าหากจะเดินทางไปกราบไหว้พระพุทธไสยญาติที่พระวิหารพระพุทธไสยญาติวัดป่าภูก้อน ตำบลบ้านก้อง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี ก็เพียง หนึ่งร้อยสี่ กิโลเมตรนะครับ พระวิหารพระพุทธไสยญาติวัดป่าภูก้อน ตั้งอยู่ที่บริเวณรอยต่อแผ่นดิน สาม จังหวัดนะครับ ก็จะมีจังหวัดอุดรธานี จังหวัดเลย และจังหวัดหนองคาย บริเวณพื้นที่ภายในก็จะมีไม้มงคล ไม้ประดับอยู่หลายชนิดนะครับ ด้านหน้าของบ้านฝั่งทางขวาก็จะมีที่จอดรถ จอดรถได้หนึ่งคัน มีบ้านหนึ่งหลังนะครับ เป็นบ้านสองชั้น บ้านทรงสเปน หลังคาทรงจัว ชั้นบนก็จะมีสองห้องนอน หนึ่งห้องพระ ชั้นล่างก็จะมีหนึ่งห้องโถงขนาดใหญ่ มีหนึ่งห้องน้ำ ส่วนไม้ปูพื้นชั้นบนและหน้าต่างประตูชั้นบนและชั้นล่างนะครับ ก็จะใช้ไม้อย่างดีเป็นไม้แดงอย่างสวยงามเลยนะครับ ด้านหน้าบ้านฝั่งทางขวาก็จะทำสวนหย่อมไว้นะครับ ก็จะมีไม้มงคลไม้ประดับอยู่ด้านหน้าบ้านอย่างสวยงามเลยนะครับ เป็นบ้านพักอาศัยที่น่าอยู่นะครับ ออกแบบตกแต่งทั้งภายนอกและภายในได้อย่างสวยงามนะครับ ส่วนชั้นล่างปูพื้นด้วยกระเบื้องหินอ่อนนะครับ เป็นพื้นหินอ่อนที่สวยงาม ส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งที่ต่อเติมออกมาใหม่นะครับ ทำได้อย่างสวยงามและลงตัวเหมาะสมน่าอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ก็จะเป็นห้องครัวที่ทำไว้ต่างหากอยู่ด้านนอกนะครับ ก็จะมีหนึ่งห้องครัว แล้วก็จะมีหนึ่งห้องนั่งทานอาหารนะครับ ส่วนด้านหน้าบ้านฝั่งทางซ้ายก็จะทำเป็นสวนหย่อม มีไม้มงคล มีไม้ประดับอยู่หลายชนิดนะครับ ทำได้อย่างสวยงาม น้ำไฟครบนะครับ ส่วน น้ำที่ใช้ก็เป็นน้ำประปาหมู่บ้าน ด้านหลังของบ้านก็จะมีบ่อบาดาลที่เจาะไว้อยู่หนึ่งบ่อนะครับ ความลึกก็ประมาณ ห้าสิบ เมตร มีน้ำตลอดทั้งปี น้ำไม่เคยแห้ง แต่ปัจจุบันไม่ได้ใช้น้ำในบ่อบาดาลนะครับ เพราะใช้น้ำประปาหมู่บ้านแทน นี่นะครับคือบ่อน้ำบาดาลที่เจาะไว้นะครับ มีน้ำตลอดทั้งปี ท่านสามารถที่จะ มาใช้น้ำต่อได้เลยนะครับ เป็นบ้านพักอาศัยที่สร้างได้อย่างสวยงาม น่าอยู่นะครับ บรรยากาศร่มรื่น อากาศดี ลมพัดผ่านตลอด ตั้งอยู่ในทำเลที่ดี ทำเลทอง ทำเลค้าขาย บริเวณพื้นที่ใกล้เคียงก็จะมีร้านค้า ตลาดนัด ตลาดสด เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการบ้านในทำเลแบบนี้ สามารถทำธุรกิจได้หลายๆอย่างเลยนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ อยู่ใกล้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล อยู่ใกล้ที่ทำการ องค์การบริหารส่วนตำบล โรงเรียน และวัด ถนนลาดยางเป็นถนนเส้นหลักนะครับ มีรถโดยสารวิ่งผ่านกันเป็นประจำ ท่านที่สนใจบ้านสวย ทรงสเปน ติดถนนสายหลัก ทำเลดี หลังนี้ นัดดูบ้านได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook ไลน์ YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่อง YouTube ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก และทางช่อง YouTube TP คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ